สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะครับวิดีโอนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับเครื่องมือตัวหนึ่งนะครับที่จะช่วยให้ทุกคนเนี่ยเขียนโค้ดผิดพลาดน้อยลงนะครับแล้วก็บั๊กน้อยลงด้วยนะครับผมบอกเลยว่าเป็นเครื่องมือที่นักพัฒนาทุกคนเนี่ยควรติดตั้งเลยเวลาที่ทุกคนเนี่ยพัฒนาโปรเจกต์นั่นเองนะครับเพราะว่ามันจะช่วยให้ทุกคนเจอกับ error ได้ง่ายขึ้นนะครับแก้ข้อผิดพลาดได้ไวขึ้นนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูกันเลยครับว่าเครื่องมือตัวนี้คืออะไร ซึ่งเจ้าเครื่องมือตัวนี้นะครับนั่นก็คือ ESLint นั่นเองนะครับก็สำหรับมือใหม่ทุกคนนะครับอยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้รู้จักกับเจ้าตัวนี้นะครับก็ใครที่เขียนโค้ดมานานแล้วน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็น่าจะใช้ในอ่าโปรเจกต์ของทุกคนอยู่นะครับอ่ะก็ตรงนี้ครับเดี๋ยวจะมาพาทุกคนนะครับที่ยังไม่เคยใช้งานเนี่ยมาดูแล้วก็ทำความรู้จักกับเจ้า ESLint กันนะครับโอเค ก็ตามนี้เลยนะครับ ถ้าทุกคนเข้ามาที่เว็บไซต์ eslint dot org นะครับ เขาก็จะเขียนไว้นะครับ เป็น title ตัวใหญ่ๆ แบบนี้เลย ก็คือ find and fix problems in your JavaScript code นะครับ ตรงนี้สำหรับคนที่เขียน JavaScript code นะนะครับ ถ้าเกิดทุกคนอยากใช้งาน ทุกคนสามารถที่จะติดตั้งได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมายกตัวอย่างนะครับกับ React เจ เอส แล้วกันนะครับ ก็ตรงนี้ผมมี project อยู่นะครับผม อ่ะ โอเค ซึ่งตรงนี้นะครับก็เราสามารถใช้คำสั่งนี้ได้เลยนะฮะก็คือ npm init at eslint slash config นะครับผม อ่ะ ผมจะ copy มานะครับ แล้วก็มาที่ terminal นะฮะ อ่ะ แล้วก็วางคำสั่งนี้ลงไป กด enter ไปนะครับผม รอมาทำการติดตั้งสักครู่นะครับ อ่ะ ตรงนี้เขาจะถามว่า need to install the following packages นะครับ ก็คือตามนี้เลย อ่ะ ผมจะพิมพ์ y แล้วก็กด enter ไป อ่า โอเคนะครับ จากนั้นเนี่ยเขาก็จะถามเรานะครับว่า how would you like to use ESLint นะครับ ก็ตรงนี้จะมีตัวเลือกนะครับ สาม ตัวเลือกก็คือตัวเลือกแรกเนี่ยก็จะเป็นการเช็คหรือว่าตรวจสอบ syntax นะครับ ก็คือโค้ดของเรานั่นแหละนะครับ สอง ก็คือตรวจสอบ syntax แล้วก็หาปัญหาด้วยนะครับ สาม ก็คือตรวจสอบ syntax แล้วก็หาปัญหาแล้วก็ enforce code style นะครับ ตรงนี้ก็จะหมายถึงว่าจะเป็นการบังคับใช้รูปแบบโค้ดนะครับที่ถูกต้องนั่นเองนะฮะอ่ะตรงนี้เนี่ยจริงๆผมจะเลือกเป็นตัวที่สองแล้วกันก็คือให้เขาทำการเช็ค syntax แล้วก็หานะครับปัญหาที่มันเกิดขึ้นด้วยนะครับผมโอเค ก็ผมจะเลือกอันที่สองนะกด enter ไปนะครับโอเค ทีนี้เขาก็จะถามนะครับว่า what type of modules does your project use นะครับ ตรงนี้ผมใช้เป็น React เจ เอส ใช่ไหมครับ ก็ผมสามารถเลือกตัวแรกได้เลยนะครับ อ่ะ นี่นะฮะ โอเค ก็ใช้เป็น JavaScript module นะครับ ก็คือมี import export พวกนี้นะครับ อ่ะ ก็ enter ไป อ่า เห็นไหม เขาก็จะมีให้เลือก framework นะครับ which framework does your project use นะครับ ผมก็จะเลือกเป็น React นะฮะ Does your project use TypeScript นะครับ ตรงนี้ผมไม่ได้ใช้ TypeScript ก็จะเลือกเป็น no นะครับ enter ไป Where does your code run นะครับ ตรงนี้ก็คือโค้ดผมเนี่ยจะ run อยู่ที่ browser นะ ผมก็จะเลือกไปที่ browser อ่า What format do you want your config file to be in นะครับ ก็ตรงนี้ผมจะใช้ format เป็นอ่า JavaScript แล้วกันนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับเขาจะถามว่า local ESLint installation not found นะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้ติดตั้งนะนะครับ The config that you've selected requires the following dependencies นะครับ ก็คือเราจะต้องติดตั้งเจ้า สอง ตัวนี้นะครับ ก็คือจะเป็น ESLint plugin React at latest แล้วก็ ESLint at latest นะครับอ่า Would you like to install them now นะครับ ผมจะกด enter ไปเลยเลือกที่ yes นะครับอ่าจากนั้นเขาก็จะถามนะครับว่า which package manager do you want to use นะครับ ก็ผมจะใช้เป็น npm แล้วกันนะครับปึ๊บอ่า นี่นะฮะ ก็ตรงนี้จะถามเยอะนิดนึงนะครับ พาทุกคนมาติดตั้งตามนี้นะครับ อ่า โอเคครับ หลังจากติดตั้งเสร็จเนี่ย มันจะมีไฟล์ตัวนี้ครับ ที่เขาสร้างขึ้นมาให้เราก็คือเป็น eslint rc dot cjs นะครับ อ่า จะเป็นไฟล์นี้เลยนะครับผม ซึ่งในไฟล์นี้นะครับ ก็คือเราสามารถที่จะตั้งค่านะครับ config อะไรต่างๆ ได้ภายในนี้นะนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูว่าเราจะทำยังไงนะครับ อ่ะ ก็ตรงนี้พามาดูคร่าวๆนะครับ ก็คือ env เนี่ยก็จะมีเบราว์เซอร์นะครับ ก็จะมี es สองพันยี่สิบเอ็ด true นะครับ โอเค override parser option อันนี้ไม่ต้องเปลี่ยนมันนะครับ plugin ก็เป็น React นะฮะ โอเคนะครับ อ่ะ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาที่ project ของผมนะนะครับ ก็มาที่ app dot jsx นะฮะ อ่ะ ตรงนี้ทุกคนก็จะเห็นนะครับว่าหลังจากที่เราติดตั้ง ESLint นะครับ ให้มาทำการตรวจสอบโค้ดนะครับ ก็จะเห็นว่าเนี่ยมันจะมีการแจ้งนะครับ เป็นอ่าตัวหยักๆสีแดงนะครับ ที่โค้ดของเราเห็นไหมนะครับเนี่ยก็มาดูนะฮะนี่จะมีอยู่ สาม จุดด้วยกันเห็นไหมนะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็สามารถที่จะเอาเมาส์เนี่ยมา hover นะครับ แล้วเราก็สามารถดูข้อมูลได้นะครับ ว่าตรงเนี้ยเขาหมายถึงอะไรอย่างเช่น ตรงนี้ก็คือ React logo เนี่ยมันถูก define แต่ว่าไม่ได้ใช้งานมันก็จะแจ้งเตือนแบบนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จริงๆ ก็ไม่ได้มีอะไรผิดพลาดนะ ก็แค่ตรงนี้เราไม่ได้ใช้งานนะครับ โอเค จากนั้นมาดูด้านล่างครับว่า error คืออะไรนะ อ่ะลองเอาเมาส์มา hover นะครับ เขาบอกว่า React must be in scope when using J S X นะ ก็ตรงนี้จริงๆอ่ะผมคิดว่ามันน่าจะต้องมีการ import React มาแบบนี้นะ อ่ะ โอเคนะครับ หายไปแล้ว เห็นไหม เพราะว่ามันจะต้องมีตัวเนี้ยใน scope นะครับ โอเค แล้วก็จากนั้นมาดูตัวนี้ครับ ก็คือ missing key prop for element in iterator นะครับ ตรงนี้ก็จะหมายถึงว่าเวลาที่เรามีการ loop ข้อมูลเนี่ยนะครับสำคัญมากเลยที่เราจะต้องกำหนด key prop ให้กับอ่า element ที่มันมีการ loop ข้อมูลแบบนี้นะฮะ ก็ผมจะใช้อ่า การเข้าถึง book I S B N นะครับกำหนด key prop ให้มันแบบนี้นะฮะ เห็นไหมว่า error ก็จะหายไปนะครับ ซึ่งด้านบนก็จริงๆ เราสามารถลบทิ้งไปได้ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้แล้ว เห็นปะอ่ะ ตรงเนี้ยทุกคนก็จะเห็นแล้วว่าการที่เรามี ESLint นะครับ ช่วยในการตรวจสอบโค้ดของเรานะครับ ก็จะทำให้เราเนี่ยรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับในโค้ดของเรานะนะครับ เนี่ยเห็นไหมพอเราแก้หมดเนี่ยในไฟล์ก็จะไม่มีปัญหาอะไรแล้วเห็นไหมฮะ ซึ่งตรงเนี้ยนะครับเราก็สามารถที่จะมาตั้งค่าส่วนอื่นได้อีกนะนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูที่ get started นะครับ อ่า นี่นะฮะ ก็เมื่อกี้เราทำการติดตั้งไปแล้วใช่ไหมนะครับ อ่าเนี่ยมาดูการตั้งค่าตรงนี้ครับ configuration นะครับ ตรงเนี้ยนะครับ rules นะครับ เราสามารถกำหนด rules ได้ว่าเวลาที่เราเขียนโค้ดเนี่ย อย่างเช่นตรงนี้ก็คือเราจะต้องให้มันมี semicolon นะครับ แล้วก็มี quotes อะไรเงี้ยนะครับ อ่ะก็ลองมาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะมาที่ไฟล์ ESLint นะฮะ แล้วก็มาที่ rules ตรงนี้นะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมจะ copy ตัวนี้มาเลยนะครับ แล้วเอามาวางตรงนี้ปึ๊บ อ่ะกด save ไปนะครับผม จากนั้นเนี่ยมาที่ app dot J S X นะฮะ อ่า ทุกคนจะเห็นว่าหลังจากที่ผมกำหนด rules นะครับ ทุกคนก็จะเห็นว่าในไฟล์เนี่ยเห็นไหมโค้ดเนี่ยมันไม่ได้มีการใส่ semicolon นะครับ หลังจากเขียนเสร็จเนี่ยเขาก็จะมีการแจ้งทันทีเลยว่าตรงเนี้ยเออจะต้องใส่ด้วยนะ อะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยในการเขียน JavaScript มันไม่จำเป็นต้องใส่ semicolon ก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดอยากจะให้มันแบบครบถ้วนอ่ะ เออ นะครับ ทุกคนก็สามารถที่จะใส่ไปได้ อ่า นี่ครับ อ่าเดี๋ยวผมย้อนกลับคืนก่อน ตรงเนี้ยเขาจะมีแจ้งว่ามี error แปด ตัวใช่ไหมเห็นไหมสังเกตที่เลข แปด ตรงนี้นะ นะครับ eight problems in this file นะครับ ก็ลองมาใส่ semicolon นะครับ ให้หมดทุกตัวนะครับ อ่ะ มาดูกัน เห็นไหมหลังจากผมใส่เสร็จปุ๊บเนี่ย error ก็จะหายไปแล้ว อ่า นะครับ ก็ตรงเนี้ยเราสามารถที่จะกำหนดนะฮะ rules ต่างๆ ให้กับ ESLint ได้นะครับ ตามที่เราต้องการได้เลยนะครับผม อ่ะ โอเคนะครับ จากนั้นในส่วนของ extend เนี่ย จริงๆ ก็แนะนำว่าให้ใช้เป็นตัวนี้แหละ ก็คือ ESLint colon recommended นะครับ ตามที่เขากำหนดมาให้เราเลย เห็นไหมนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับผม อ่ะจากนั้นมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ทุกคนก็ตรงนี้ลืมพาดูไปก็คือ อ่ะเดี๋ยวผมจะทำให้มันมี error นะ ก็อย่างเช่นผมจะลบ key prop ออกไปแบบนี้นะฮะ อ่ะก็ลองเอาเมาส์มา hover นะครับ ก็เหมือนเดิมมันจะมีข้อมูลนะครับ บอกเราตามนี้ใช่ไหม ซึ่งตรงเนี้ยนะครับ ก็เราสามารถที่จะเลือก quick fix ตรงนี้ได้นะ ก็ลองคลิกดู ก็ตรงนี้ทุกคนจะเห็นว่าเราสามารถที่จะนะครับ disable นะฮะ อ่า error ที่บรรทัดนี้นะครับ หรือว่า disable ไอตัว error ตัวเนี้ยนะครับ ให้กับไฟล์นี้นะครับ หรือเราจะดูที่ documentation สำหรับ React นะครับ J S X key ก็ได้ อ่า เนี่ย ก็คือมันจะมีวิธีแก้ปัญหาให้เรานะครับ ก็ลองคลิกมาดูที่ show documentation นะครับ อ่า open มานะครับ โอเค เขาก็จะมีนะครับ นี่ให้เราดูนะฮะ เห็นไหม เขาก็จะมีให้ดูตามนี้ครับ อ่า แล้วก็เดี๋ยวมาดูในส่วนของ view problem ตัวนี้นะฮะ ลองมาคลิกดูนะครับ โอเค ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ เป็น error ที่เขาแจ้งมาแบบนี้นะครับ เนี่ย เราก็สามารถที่จะดูได้นะครับ จริงๆ เนี่ยมันเป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะครับ ที่เราควรกำหนดเป็น key prop ให้กับตัว element ที่มันมีการ loop นะครับ ข้อมูลมา อ่า โอเคนะครับ ก็ตรงนี้เดี๋ยวผมจะกำหนดกลับมาคืนเหมือนเดิมนะครับ ก็ใส่ key book isbn เหมือนเดิมนะครับ โอเคครับทุกคนก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่เขียน JavaScript ทุกคนเลยนะครับ ก็คืออยากให้ทุกคนเนี่ยไปติดตั้งแล้วก็ใช้งาน ESLint ในโปรเจกต์ของทุกคนนะครับ เพราะว่าตามที่ผมให้ทุกคนดูเนี่ยก็คือมันจะช่วยให้เรานะครับสามารถที่จะตรวจหาข้อผิดพลาดในโค้ดของเรา แล้วก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็วด้วยนะครับผมก็สำหรับวิดีโอนี้ครับ หากชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ แล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ และเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับสำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการสนับสนุนช่องปฏิภาณเพ็งเผานะครับ ทุกคนสามารถสนับสนุนผมได้นะครับ เพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้ผลิตคอนเทนต์ดีๆ เนื้อหาดีๆ แบบนี้ต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนรู้ครับผม แล้วเจอกันครับ